งะ เย้ปาร์ตี้ แม่ครับแม่เดี๋ยวจะไปงานวันเกิดกันไปเย้
ไม่
ทำไมล่ะ
เพราะแม่สิวขึ้นยังไงล่ะ
งอ
Oh no!
โอ้ย แม่ผมรู้วิธีแล้ว
เย่มาลองกัน โอ้ ว้าวโอ้โอ้ ไม่นะ
โอ้จะทำยังไงกันดี
โอ้
เย้
Okay.
เจ๋ง
โอ้ไม่ โอ้ขอบคุณ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลย แม่ชอบมากเลย vlad
เย้เรากำลังจะไปงานวันเกิดกันเย้
เย้โอ้ไม่นะ
โอ้ อีกแล้วเหรอแม่
ไม่นะ
ผมจะช่วยเอง
ลูกเหรอโอเค
ว้าว
มันยอดมาก
เย้ อืม
เวทมนต์ เย้ ฟู
Okay.
โอ้
ขอบคุณค่ะ โอ้ว้าว นี่เอออ้า
โอ
ว้ ขอโทษครับ เราพร้อมจะไปปาร์ตี้แล้ว ไม่นะ
โอ้
ตอนนี้เราพร้อมแล้ว
วันนี้เรามีแผนใหญ่มาทำกันจ้าแปรงฟัน นั่งรถ เล่นทราย กินผลไม้ สนุกสนาน
Okay. Okay.
โอ้โอเค มาทำไอศครีมกันดีกว่า โอเคไหมจ๊ะ
ไม่เห็นทำได้เลย
อันนี้สีขาวสำหรับลูกนะ
ครับ
จ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ราดช็อกโกแลตด้านบน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต อืม ยังก่อน เสร็จแล้วหนึ่งอัน ชอบสีชมพูไหมจ๊ะ
ครับ
โอเคจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เย้ แปะมือ เก่งมาก เร็วเข้า ว้าว ดีเลย หนึ่ง สอง สาม เราต้องเอามาอีก เร็วเข้า แล้วก็ เยี่ยมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เก่งมาก โอเค
Okay.
ทางนี้
โอเคทางนี้แล้วก็จอดตรงนี้ด้วยนะที่จอดอยู่ตรงนี้ เล่นรถเสร็จแล้วอืมเราต้องมีอาหาร
ใช่
โอเคไปดีกว่า มาทำสมูทตี้กัน
เย้
โอเค อ่า โอเคกล้วย โอเค อืมแม่ชอบนะขอแปะมือหน่อยโอ้เย่ทำสมูทตี้เสร็จแล้ว อือหือ มาทำปาร์ตี้ฟองสบู่ดีกว่าเย้
ได้ฮะ
ว้าว
ฮู้
โอ้ ว้าวสับปะรดน่ารัก ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ ฮู้ ปาร์ตี้ฟองสบู่เรียบร้อย สิงโตล่ะ โอ้ ฮิปโป
ฮิปโปโปเตมัสฮิปโปโปเตมัส
โอ้เย่ ชอบฮิปโปโปเตมัสไหม
ชอบฮะ
โอ้แม่ก็ชอบจ้าว้าว แล้วก็มีช้างด้วย ดีจังอูฐโอ้เย่ อ่านหนังสือไหม
ครับ
โอเค เยี่ยมเลย เย้ เราทำสำเร็จแล้วโอ้อะไรเนี่ย โอ้ผีเสื้อล่ะ อืม บ๊ายบาย